ไหว้พระที่วัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างครับความรู้สึกที่มาที่นี่วันนี้
สิริมงคลสุดๆครับ
พี่ติ๋มเติมพลังนะครับ
เติมพลัง
คิดดีทำดีสังคมดีครับผม
พี่ติ๋มไปไหนก็ เฮงๆตลอดครับ
ตอยเป็นไงบ้างครับผม
ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
ครั้งแรกเหมือนกันนะครับผม
ที่ว่า แม่เขาอยู่เนี่ยคือตรงนี้เลยเหรอคะหรือว่าเป็นอีกที่หนึ่ง
เป็นอีกที่หนึ่งค่ะที่สัมพันธวงศ์ก็อีกที่หนึ่ง รูปหล่อจะมีทั้งหมดอ่ะไม่แน่ใจนะคะข้อมูลเนี้ยคือสามองค์สามองค์ อีกองค์หนึ่งอยู่ระยองแล้วก็มาองค์หนึ่งอยู่สัมพันธวงศ์เราไม่แน่ใจว่าอีกองค์อยู่ไหนเพราะฉะนั้นต้องดูข้อมูลนะคะแต่ว่าที่สัมพันธวงศ์อ่ะเป็นรูปหล่อที่เป็นแรกเริ่มเลยอ่ะอยู่อยู่ที่สัมพันธ์ วัดสัมพันธวงศ์อยู่ข้างบนนะคะ เรือนไทย ฝั่งซ้ายมือองค์ใหญ่
ตรงนั้นท่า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 นบวชชีอยู่ที่นั่นใช่ไหมพี่
ท่านไม่ได้บวชชีท่านเป็นอุบาสิกาท่านเป็นศีลแปดอะครับเป็นอุบาสิกา
แล้วเราจะไปไหนต่อคะ
อ่าไต่เสี่ยโฮุกโจ้วสวนผักครับผม เดี๋ยวจะ
น้องกี้ไปหลายรอบยังครับที่นี่
ที่ไหนคะ
สวนผัก
ยังเลยอยากไปมาก
นี่คือ
อยากไปมาประมาณสองปีแล้วปีนี้เพิ่งจะได้ไป เพราะว่าพี่บอยเพิ่งจะพาไป แต่อยากไปมานานแล้ว
อร่อยอร่อยของทุกอย่าง
เอานมเปรี้ยวโยเกิร์ตนมเปรี้ยวโยเกิร์ต
เอาโยเกิร์ต
ขอบคุณบอยซุปเปอร์บอยครับผม
ครับ
อุดหนุนให้น้องได้มี
ครับนี่
ค่าเรียน
พี่ติ๋มสปอนเซอร์ครับผม
ค่าศึกษา โอ้โห
จัดไป
ขอบคุณมากครับผม
ถ้าน้องเต้นกินให้หมดก่อนแล้วค่อยกินอันนี้
อ๋อ อะไรนะ
พี่พี่บอกให้เต้นบานาน่า
อ๋อ
ถ้าน้องเต้น
ต้องเต้นก่อนวันหลังต้องให้เต้นก่อนแล้วเราค่อย
พี่ให้อีกร้อยหนึ่ง
อ๋อ
ซื้อ
ร้องร้องว่าอะไรนะครับเมื่อกี้นี้
พิวบานาน่าพิวพิวบานาน่าพิวพิวบานาน่าโก้ โก้บานาน่า
เลย
พิวบานาน่าพิวพิวบานาน่าพิวพิวบานาน่าโก้ไป go banana go go banana go go banana shake.
อ้าวหมดปากแล้วเหรอ
น่ารักอ่ะ ตอนนี้มาถึงกันแล้วครับผม น้องบอยก็จอดรถเรียบร้อยนะครับกำลังลงจากรถนะครับ
ที่ติดหัวเขาก็เหลือ ปัญญาอ่อนอะหัวอยู่นี่ค่ะหัวอยู่ไหน
นี่
ห้าจุดทั้งหมด
นี่ครับอ๋อมีเขียนไว้นะครับผม จุดธูปไหว้ทั้งหมดยี่สิบแปดดอกนะครับผมอันนี้ก็จะมีบอกไว้นะครับว่า เราจะต้องไปไหว้ตรงไหนบ้างนะครับ พี่ดิมให้น้องบอยนำนะครับอันนี้
อันนี้เราไม่สันทัด ถ้าเทียนนี้เราไม่ต้องเอาเทียนเล็กก็ได้
เอาค่ะเอาสอง
เอาไปด้วยก็ได้ครับ นี่ก็เป็น จุดเตรียมครับผมเขียนชื่อใส่
ชื่อใคร
ก็ได้และครอบครัว
ธูป ใส่เทียน
มาแม่เขียนให้ก่อนนะ
เทียนใหญ่มากครับผม เดี๋ยวนับธูปมันก่อนนะครับว่าครบไหม ต่อไปเป็นจุดที่สามครับผม ไหว้เจ้าครับผม
ไม่ไหว้แล้วเหรอ
นี่ครับจุดที่หนึ่งครับผมตรงนี้เลย
เราต้องไปยืนไหว้ตรงไหนก่อน
ตรงนี้เลยครับ
เอาจุดที่หนึ่ง
จุดที่หนึ่ง ไป อันนี้พี่ติ๋มมาจุดที่สามนะครับผม ตอนนี้เรามาที่จุดที่สี่แปะกงกันครับผม ต่อไปเราจะไปจุดที่ห้าตรงสิงโตกันนะครับผม สิงโตซ้ายขวาครับ โอเค ครับผม จุดที่ห้าครับ น้องบอยไม่ธรรมดานะครับ น้องบอยเล่นเทียนใหญ่เลยครับผม ยังกอยอยู่ที่จุดที่สี่อยู่ครับ กับ น้องกี้แล้วก็น้องขนุนครับผม Yes จุดที่ห้าอยู่ตรงสิงโตครับ ซ้ายขวาครับผม
พี่กอยทำไมพี่เหลือเยอะอ่ะ อ้าวพี่จุดหมดเลย
ไม่เป็นไรครับผมมีเจ้าแม่กวนอิมอยู่ครับ เขาบอกว่าถ้าเหลือไปเจ้าแม่กวนอิม
พี่จุดหมดเลย
ได้เลยครับ
ไปตรงไหนต่อ
นี่
อันไหนก่อนอันนี้
ได้ โอเคครับผม ขออนุญาตนะครับ เติมน้ำมันก่อนนะครับ
รอรอเขาให้เติมก่อนหรือเข้าไปก่อน
อ่าปักข้างนอกเสร็จหมดแล้ว
ครับ
เติมก่อนเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปข้างในขอบอลข้างในก่อน
อ๋อครับ ขอบคุณมากครับ
อ่าเติมน้ำมันก่อน
ก่อน
ไอเดิน
แล้วก็มีที่ทิ้งให้นะครับ อันนี้น้องกอยจะไปตรงไหนต่อครับ ไปข้างหลังครับ นี่เราจะเดินเข้าไปข้างในกันแล้วนะครับ ตรงนี้มีธงด้วยนะครับผม ก็ เอาละครับ โอ้โห ถึงข้างบนเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีท่านตือโป๊ยไก่นะครับผม ด้านบนนะครับ เมื่อกี้มี ประสบการณ์นะครับผม โอเค ตรงนี้เป็นพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม องค์เจียวหลีแปะกง ก็เทพเจ้าชัยสิงเอียะนะครับผม นี่ด้านหลัง ด้านหลังก็มี พระเวทโพธิสัตว์นะครับผม แล้วก็เดินไปข้างหลังอีกนะครับ ก็จะมี กระถางธูป อยู่ด้านหลังก็มี นี่ อลังการนาซานะครับผม อันนี้ก็สามารถวางไว้ได้เลยไหมครับ หรือว่าต้องจุดไหมครับ
กี่ดอก
นี่
หมดเลยเหรอ จุดหมดเลยแล้วก็ปักกระถางใหญ่ปักกระถางเล็กแล้วก็ปักกระถางใหญ่
นี่ ครับ นี้เป็นองค์ ตีช่างอ้วง ครับผม เป็นเจ้าพ่อเห้งเจียไต่เสี่ยโฮุกโจ้วครับผม น้องก้อยกำลังจุดธูป นี่เป็นธูปที่เหลือทั้งหมดนะครับผม ให้มาจุดที่นี่ครับผม ด้านหลัง แล้วก็ปักตามกระถางได้เลยครับ นี่ พี่ติ๋มได้เข้าไปข้างด้านในเรียบร้อยนะครับผม ตรงนี้เป็นพระสังกัจจายครับ แล้วก็ ผู้แสวงบุญอีกสามท่านนะครับกำลังเดินเข้าไปครับ ตรงนี้เป็น พุทธรูป พระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็ พระมหากรุณาภวะ โลกิเตศวรโพธิสัตว์นะครับผม ก็เป็น เจ้าแม่กวนอิมนะครับผม นี่ครับผม เป็น เก้าอี้ใบมีดนะครับผม
อย่าไปใต้มันนะ ถ้าอันนี้
แล้วก็เป็นชุด นะครับผม ครับก็จะมีแจกันใหญ่นะครับผม คนที่เชื่อเรื่องนี้นะครับ
ถนน
คนที่เชื่อเรื่องนี้จะมีแจกันไว้ที่บ้านเหมือนเอาไว้กัน กันสิ่งไม่ดีครับผม นี่ครับอีกหน่อยน้องกอยอาจจะมีแจกันนะครับผมไว้ ความเชื่อเกี่ยวเรื่องกันสิ่งไม่ดีครับผม นี่ครับ มีหนังสือพระสมเด็จวัดระฆังนะครับผม แล้วก็มีพระพุทธชินราช ประดิษฐานอยู่ที่นี่ด้วยครับผมน้องกอยชอบเลยครับ
น่าจะเป็น
นี่ช่วยผู้ประสบภัยจังหวัดแพร่ครับผม ปีสี่เก้าครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคนเฝ้า นะครับที่ประตูนะครับสองข้างครับ โอเคครับ ดูนะครับ
ใช่เดี๋ยวเราไปดูน้ำกัน
มี พี่ทีมกับน้องบอย ไหว้ อะไรอยู่เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมครับที่บอก ครับ นี่เป็น เจ้าแม่กวนอิมพันมือ เมก็จะมีอ่า เหมือนกับประติมากรรมเป็นมังกรนะครับสวยจะได้เลยครับผม อ๋อ อันนี้มีอะไรด้วยครับ ตะภาพอะครับ
ไม่อยู่นี่ ออกมาข้างนอกนะไม่รู้พี่บอย
นี่เราก็เดินกลับมานะครับผม ด้านนี้ เป็น เง็กเซียนฮ่องเต้ครับผม ตรงด้านนี้นะครับผม ว้าว นี่เจอเง็กเซียนฮ่องเต้ไม่ได้ครับต้องลงไปไหว้ครับ หรือเป็นองค์กวนอูครับผมอยู่ตรงนี้ ครับ แล้วก็ตรงนี้จะมี ของวางเพียบเลยนะครับผม เจ้าแม่ลิ้มกอเนียครับผม แม่ลิ้มกอเนีย ก็ พี่ติ๋มก็กลับมาไหว้ตรง พระพุทธชินราชนะครับผมด้านบนนะครับแล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิมด้วย ตั้งแต่เสี่ยวิโชคแล้วก็ พระสังกัจจายนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นสำหรับไว้ เช่าบูชานะครับผม ชอบแบบไหนก็สามารถติดต่อได้ ครับ เรามาดูกันนะครับ อ่านี้มียัน ด้วยนะครับ ก็มีเหรียญ มีที่รับบริจาคนะครับผมตรงนี้ แล้วก็เป็น คนเฝ้า อยู่ตรงประตูนะครับผม อ่า เฝ้าทุกประตูเลยครับ แล้วก็รูปภาพก็สวยนะครับ ที่เขียนภาพฝาผนัง พี่ติ๋มกับน้องบอยก็ยังไหว้อยู่ครับตอนนี้ เดี๋ยวเราไป เข้าน้ำล้างมือแป๊บหนึ่งครับผม แล้วเจอกัน อ๋อน้องกี้กำลังจะเทน้ำมันแล้วก็เทพประทานพรอีกหนึ่งพันนัดครับผม เอาแล้ว นี่ ขนาดเพิ่งไหว้นะครับมีงานเข้ากันรัวๆเลยครับผม
ทำไมอ่ะ
โทรศัพท์เข้ากันรัวๆเลย
บอกพี่ร้านต้า ร้านต้าพันเจ็ดเองเอาไปไปทำร้านต้าเลยครับ
ก็ไปทำนะ ก็อีกอีกคนนึงก็โทรมาหากี้ไงพี่บอยโทรมาไม่รับ
คนเดียวกันนั่นแหละ
โอ้โห
เอาเหรอ
งานเข้ากันรัวๆครับผม
อ่ะขนุนเทเร็ว ได้ระวัง มามามาเทมาเทมาเท ระวังนะระวังโอเคค่ะ เอาวันนี้พี่กอยใช่ไหมคะ
โอ้แป๊บแป๊บเดียวปังๆงานเข้ากันรัวๆเลยครับผม น้องกอยแล้ว
กงให้รางวัลที่หนึ่ง
โอ้โหรางวัลที่หนึ่งนะครับผมข้างในมีเลขนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าข้างในประทัดมีเลขอะไรครับ กลัว
ป้ากอยป้าป้ากอยมีจุดประสงค์ไปดู
ต้องให้ตัวแทนอากงไว้
อ๋อตัวแทนนะกง
เลข ไม่ไม่ไม่
ไปไปจุดไหน
กอยชอบซื้อนะพี่ติ๋มแต่ว่าบางทีเลขตัวเอง ไม่ค่อยแบบอะไร อืม ถ้าจะถูก แต่โชคดีถูกหวยบ่อยนะ <laughs> หนูโจ
นี่ครับน้องบอยหมั่นไส้ครับผมถูกหวยบ่อยครับ
ไม่สิ เดี๋ยวไปด้วยกัน
<laughs> แต่ถ้าเกิดบอยถูกนี้จำกันได้ไหม
ไม่ใครอ่ะ
ไม่หลับไม่พอ
อ่าขนมเถอ
เอาจุดประทัดนะครับผม
เออ
ออกกล้องด้วย นี่
ขนุนอันนี้ใครลูกคนนี้ใคร
No
โอ้ค่ะ
จำได้จำได้
ไป
นี่
เราไปจุดกันไปจุดประทัดกัน ป้าอุ้มไหม
ลุย let's go
บอยขนุนป้าอุ้มไหมลูก ป้าไปเป็นเพื่อน คราวที่แล้วก็อากงใช่ไหมที่เราเสียอากงที่ซื้อกันป้านี่งวดนี้ป้าไม่พลาดลูก
อันนี้ นะครับ กำลังเดินทางไปจุดประทัดกันอยู่ครับ ตอนนี้ เดินมาแบบเหมือนเดินแคทวอล์กครับผม <laughs> เดินมาอย่างมั่นใจ
ที่คือรันเวย์ ร้อนมาก
ไม่มั่นใจว่าที่นี่มีเจ้าหน้าที่หรือเปล่านะครับ หรือว่าจุดกันเอง
ไม่เขาไม่จุดเองหรอกมั้ง น่าจะมีคนจุดให้นะ มีบ้านน้อย บ้านน้อยเหรอ บ้านน้อยก็จุด บ้านน้อยหลังนี้
นี่เป็นที่จุดประทัดห้ามเผากระดาษนะครับผม
ห้องห้อง
ไม่น่าเชื่อว่าตรงนี้จะมีคนเฝ้าอยู่นะครับผม
ไหนอะคะ
ที่ไม่ใช่คนครับ
ใครอะใครจุดให้อะตรงนี้มีคนไหมอะ
อันนี้ น้องกี้จะเป็นคนผูกและจุดเองเลยครับผม
เข้าไปได้ไหมเนี่ย
ได้เลยครับ สบายๆ อ่า
โอ้ยเอ้ย
ผูกกันนะครับ น้องกอยช่วยลุ้นครับผม ใครจะเป็น
เอากล่องออกมาเลย
ประธานในการจุดครับผม พอดีเราเจอไฟมาครับ เรามาลุ้นกันครับ
อ้าวชักลอกค่ะชักลอกก่อนลอกค่ะชักลอกชักลอกค่ะ
โอ้ชักลอกก่อนนะครับผม
ชักลอกให้ประทัดขึ้นไป
น้องกอย โอ้
ไม่เราก็ต้องถึง ที่ไป
อ๋อ เอาแล้วครับผม น้องกี้จะเป็นประธานในการจุดประทัดครับ
กี้อย่าเพิ่งจะปล่อยตอนไหน
ไม่เราไม่ปล่อยดิเราเอาขึ้นไปสูง
แล้วเราจะปล่อยตอนไหน แล้วเราต้องถือไว้เหรอ
ถือดิ
หยุดหยุดหยุด
หรือว่าน้องกอยมัดไว้ตรงนี้หรือเปล่าครับผม
มันไม่ได้เหรอ
ใจเย็นนะกี้นะ
เอาละครับ ต่อไปเป็นช่วงนาทีที่ระทึกที่สุด น้องบอยก็แอบลุ้นครับ
โอเค วิ่งวิ่งแล้วพอปิดประตู เดี๋ยวไปทำที่สิ
เชิญครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราชักมองให้ก่อน น้องบินหนีกันหมดเลย
ผมว่า ผมว่าทำป่องจะเสียงดังกว่านะ
ระวังขี้ฝุ่นอ่ะ
เราเอา
เปิดพี่เทศลงมายืนฝั่งนี้ แต่แต่แต่
ในเปิดมาก็จะเป็นความ แห่งโชคลาภหรือเปล่า
ถอยหลังไปหน่อย
เป็นไงไหมครับ เลขไหนครับผม น้องกี้แขวนไว้ตรงไหนครับอันนี้
กลางอันกลาง
อันกลางนะครับผม
หน้าถามไปแขวนไว้ตรงไหนก็มีอยู่อันเดียวเนาะ
โอ้โห สีแดงสดเลยครับ มั่งมีสีสุข
เอาแล้วเข้ารถแล้ว
เขียนว่าอะไรครับอันนี้
มั่งคั่งร่ำรวย
มั่งคั่งร่ำรวยครับผม ที่เหลือก็ ไปกดพอสกันเองครับ
ทั้งมั่นทั้งร่ำรวยแล้วไม่มีเลขมา
เอาแล้วน้องกอยถ่ายรูปแล้วครับผมน้องกอยถ่ายรูปเก็บไว้
ทดลองตอนตอนปวดหัว โอ้โหมันตายแล้ว
เพราะว่ามีคนมาขอซื้อมอเตอร์ไซค์คันทะเบียนแปดห้าแปด
เหรอ
ตามซื้อมาสามสี่รอบแล้ว
เหรอ
ขายแต่
เอ๊ะเลขเดียวกันเลยนะ
อากงไต่เซียวโจ้ยืนอยู่ตรงไหนนะครับ
อ่ะอยู่ยืนอยู่ตรงไหน
นี่นะครับเขายืนตรง ศาลาตรงนั้นนะครับระหว่างเสานะครับแล้วก็
จริงอ่ะ มันขับอะไรอ่ะป่วยอ่ะ
องค์ท่านสูงนะครับ
จริงอ่ะ
ขึ้นไปบนฟ้าเลยครับ ขาท่านทะลุลงมาข้างล่างครับ เข้าไปในศาลาเลย เป็นร่างทิพย์นะครับผม
อืม อืม
โอเคครับผม
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เกิดรับฟัง บริการรับส่ง
ครับ